พุทธศาสนา เราเห็นสมควรจึงตอบรับว่าปฏิรูปังแปลว่าเห็นสมควร โอปายิกังแปลว่าชอบด้วยอุบาย ปาสาทิเกนะสัปปาเทหิ เธอจงยังความปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยอาการที่น่าเลื่อมใสเถิด ปฏิบัติอย่างไรให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา กับพระภิกษุที่อยู่ร่วมกันในอาวาสตลอดถึงญาติโยมวาสกวาสิกาที่นับถือพระพุทธศาสนา มีความศรัทธาเลื่อมใส เมื่อเราบวชเข้ามาศึกษาพระธรรมวินัยแล้วต้องอยู่ในระเบียบอยู่ในพระธรรมวินัยอยู่ในข้อวัดปฏิบัติของทางวัด มีกิจวัตรที่เราต้องทำมากมาย เราอยู่ข้างนอกเป็นฆราวาส ตามทำตามอำเภอใจได้ เราอยู่ในวัดต้องอยู่ในกฎระเบียบข้อวัดปฏิบัติอยู่ในวัดของเจ้าอาวาสตื่นแต่เช้ามาก็ต้องครองผ้าสามผืนสวดมนต์ทำวัดออกบิณฑบาตเลี้ยงชีพ กลับมาแล้วฉันเสร็จแล้วเก็บกวาดเช็ดถูกวาดวิหารลานวัดห้องน้ำ เสนาสนะที่เราอยู่ให้เกิดความเรียบร้อยความดีงาม แล้วก็ช่วยงานท่านเจ้าวาดตามที่ท่านมอบหมาย หลังจากฉันเพลแล้วบ่ายมีเวลาว่างเราก็ปฏิบัติธรรมดูจิตดูใจคือ ทำกรรมฐานคือเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานดูจิตดูใจดูลมใจเข้าออกหายใจเข้ารู้ใจออกรู้ อะไรสิ่งมากระทบให้รู้ ดีรู้ชั่ว รู้อะไรควรทำไม่ควรทำ เรียกว่าปฏิบัติธรรมเมื่อเวลาว่างเราก็ต้องสวดมนต์ ท่องมนต์พิธีบทให้พร แล้วก็ศึกษาพระธรรมวินัยโดยมีนวโกวาทเป็นหนังสือเบื้องต้นของพระบวชใหม่ ศึกษาเรียนรู้อย่าปล่อยให้เวลาว่างเปล่าประโยชน์เราเข้ามาบวชเรียนไม่ใช่บวชอยู่เฉยๆได้ประโยชน์ต้องเรียนรู้ด้วยและปฏิบัติด้วยถึงจะได้บุญกุศล เมื่อตกเย็นก็กวาดวิหารลานวัดสวดมนต์ทำวัดเย็นมีเวลาว่างก็ปฏิบัติธรรม เมื่อ เช้าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นถึงค่ำก่อนจะนอนก็ ให้ดูจิตดูใจตัวเองว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งล่วงไปแล้วเราทำอะไรที่เป็นคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจที่เราตั้งใจบวชเรียนเข้ามานั้นที่เป็นบุญเป็นกุศลบ้าง รักษาความดีนั้นไว้ ตั้งมั่นอยู่ในความดีนั้นต่อไปเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้กับผู้มีพระคุณของเราด้วยและช่วยจรงพระพุทธศาสนาด้วยแล้วก็พิจารณาต่อไปว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งล่วงไปแล้วเราทำอะไรที่ผิดพลาดพลั้งเผลอประมาทขาดสติด้วยกายวาจาใจ ให้พิจารณาว่าอาการเช่นนี้จะไม่มีแก่เราอีกเมื่อเราทำอย่างนี้ทุกวันสิ่งที่เป็นบุญกุศลย่อมเพิ่มพูนขึ้นสิ่งเป็นอกุศลย่อมเบาบางลดน้อยถอยไปลงไปตามลำดับ เมื่อเราเสร็จกิจของสงฆ์ทั้งวันแล้วเราก็แผ่เมตตาขอบุญนี้จงสำเร็จกับผู้มีพระคุณของเราคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหรือผู้ที่มีส่วน ในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้นึกได้ ถึงบุญคุณท่านขอมีส่วนได้ในบุญกุศลตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรขอมีส่วนได้ในบุญกุศล ทุกทั่วทุกคน นั่นเองเท่านี้เราก็สำเร็จประโยชน์วันหนึ่งแล้วทำนี้ทุกวันทุกวันสิ่งที่เป็นบุญกุศลย่อม เกิดความศรัทธาความเลื่อมใสก็เกิดขึ้นกับหมู่คณะกับญาติโยมด้วยนั่นเอง ก็เป็นการสำเร็จประโยชน์ที่เราตั้งใจมาบวช ถึงเราอยู่ไม่ไม่อยู่ตลอดออกไปลาสิกขาไปแล้วก็แบบอย่างที่เราประพฤติปฏิบัตินั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพื่อเป็นประโยชน์กับตนเองและประโยชน์ผู้อื่นต่อไปนั่นเอง เธอได้กล่าวคำว่าอาชาตะเคธานิเถโรเป็นต้นแปลว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพระเถระเป็นภาระธุระของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นภาระธุระของพระเถระต่างฝ่ายต่างเป็นภาระธุระซึ่งกันและกันดังนั้นพระอุปัชฌาย์ก็ดีพระกรรมวาจารย์ ทั้งสองรูปก็ดีโดยเฉพาะเจ้าวาดและก็พระภิกษุที่อยู่ในอาวาสนี้ โดยมีเจ้าวาดผู้ปกครองดูแลเธอเราต้องให้ความเคารพความนับถือซึ่งกันและกันไม่ว่าบวชก่อนหรือบวชหลังเพราะเราอยู่ร่วมกันเสมอกันด้วยศีลมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์กันให้ความเคารพนับถืออ่อนน้อมถ่อมตนกัน ถึงจะอยู่อย่างมีความสุขเพราะพระเราอยู่เป็นหมู่เป็นคณะนั่นเองมีศีลมีความเห็นตรงกันว่าเราบวชเพื่อเข้ามาขัดเกลากิเลสออกจากใจของเราความชั่วทางกายวาจาใจบวชมาเพื่อละสิ่งที่เป็นอกุศลนั่นเองดังนั้นบวชมาแล้วเราเป็นภิกษุบวชใหม่ต้องวางตนให้เหมาะสมความเป็นพระบวชใหม่ซึ่งยังไม่รู้ ธรรมวินัยก็ต้องมีอาศัยครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนดูแลตนเราต้องวางตนให้เหมาะสมคือหนึ่งอย่างนี้แก่ปากท้องเราบวชเข้ามาแล้วไม่มีอาชีพ อาศัยญาติโยม ใส่บาตรเลี้ยงชีพเราเพื่อให้เรามีอัตภาพร่างกายในการประพฤติพรหมจรรย์ปฏิบัติธรรมนั่นเองดังนั้นเรารับบาตรญาติโยมมาฉันแล้วก่อนฉันก็พิจารณาขณะฉันก็พิจารณาสำรวมหลังฉันพิจารณาว่าฉันไปแล้วเพื่อเป็นธาตุเป็นกำลังในการปฏิบัติธรรมนั่นเองไม่ได้ฉันเพื่อสนองกิเลสตัณหาอุปทานทั้งหลายนั่นเองจะได้ไม่เกิดโทษเกิดภัยนั่นเองข้อที่สองไม่เป็นภิกษุว่ายากสอนยากให้เชื่อฟังครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำท่านสอนเราให้ความรู้ให้ความอนุเคราะห์เราแนะนำเราช่วยเหลือเกื้อกูลเรา เราต้องเป็นภิกษุว่าง่ายสอนง่ายเชื่อฟังครูบาอาจารย์และพระภิกษุที่ดูแลเราด้วยนั่นเองข้อที่สามไม่ทะเยอทะยานอยากได้อยากมีอยากเป็นพอใจในสิ่งตัวเองมีอยู่และเป็นอยู่เราบวชเข้ามาไม่มีทรัพย์สมบัติติดตัวมาแม้แต่ชิ้นเดียวมีแค่ผ้าสามผืนบาตรใบเดียวที่ติดตัวเรามา เป็นพระภิกษุนั้นไม่มีอะไรเป็นของเราเป็นแค่ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในคือบุญกุศลหรือศีลสมาธิปัญญาที่เราเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นจะติดตัวเราไปเป็นอุปนิสัย มีบุญมีกุศลนั้นติดตัวเราไปเพื่อเป็นบุญบารมีเกิดมาก็มีความสุขไม่ ยากจนแยกยากจนแสนเข็ญใจนั่นเองมีความสุขมีเจริญในทรัพย์เจริญใน หน้าที่การงานทุกอย่างนั่นเอง ดังนั้นข้อสุดท้ายอีกข้อหนึ่งในการประพฤติพรหมจรรย์คือผู้หญิงเป็นอันตรายในการประพฤติพรหมจรรย์เราจะพูดคุยกับผู้หญิงต้องสำรวมระวังคำพูดไม่ว่าคุยทางโทรศัพท์หรือต่อหน้าสำรวมระวังคำพูดถ้าเกิดเผลอไผลไปจิตอกุศลเกิดรักใคร่ชอบพอกันความไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นกับเรากับหมู่คณะชื่อเสียงวงตระกูลด้วยนั่นเองนะจะพูดจะคุยแล้วสำรวมระวังคำพูดเพราะผู้หญิงเป็นอันตรายในการประพฤติพรหมจรรย์ เป็นสิ่งที่เราเกิดกิเลสทางอกุศลนั่นเองดังนั้นไม่ ไม่เห็นก็ดีเห็นก็พูดคุยเป็น แค่เป็นประโยคสั้นๆก็จะได้ไม่เป็นตัดรอน ในการประพฤติปฏิบัติธรรมของเรานั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นเราก็เป็นพระที่ดีเป็นศรีศาสนา เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ทำตามแล้วก็เข้ามาช่วยจะลงพระพุทธศาสนานั่นเอง ต่อไปสงฆ์จะทำอุปสมบทกรรมยกเธอขึ้นเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ชื่อของเธอไม่สามารถสวดเป็นสามคตได้ให้เธอชื่อใหม่ว่าปัญญาวโร
อามะภันเต
เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากินนาโมสิแปลว่าเธอชื่ออะไร เธอจงตอบรับว่าอหังพันเตปัญญาวโรนามะ
อหังภันเตปัญญาวโรนามะ
ส่วนอุปัชฌาย์ชื่อว่าสิรินทโร
อามะภันเต
เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่าโกนามะเตอุปัชฌายโย แปลว่าอุปัชฌาย์เธอชื่ออะไร เธอตอบรับว่าอุปัชฌายโยเมพันเตอยัสสมาสิรินทโรนามะ
อุปชาโยเมภันเตอยัสมาสิรินทโรนามะ
ต่อไปจะได้บอกบาตรไตรจีวรให้เธอจำไว้ใช้ในกิจพิธานต่อไป คุกเข่า คุกเข่า พลิกไปซ้าย
ซ้าย
แล้วตัวมาด้านนี้ ปัทมังอุปัชฌังคหาเปตโพอุปัชฌังคหาเปตวาปัจจจีวรังอติทิฏฐพันติทิทังอุปสัมปทายะปุเพมกิจังภควตาวุตังตันธานิมยาเตอุปัชฌาเยนะสทาตพาจิคเนนะอนุกาตพังโหติตันเตสกจังโสตพัง อายังเตปัตโต
อามะภันเต
อายังสังฆ
อามะภันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อายังอุตรวาสโก
อามะภันเต
ทัชชะธัมโมโย